สวัสดีครับ ก็วันนี้ก็มา cast เกม Minecraft กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็วันนี้ก็จะมาเกม Minecraft ก็วันนี้ก็จะมาดูว่ามันมี mod อะไรมาใหม่ นี่ครับ ก็ไปเพิ่ม mod มาก็นี่ครับ เป็นไง โอเค ก็ดูนะครับเดี๋ยวดูเป็นไง <laughs> น่าเล่นไหม โย เป็นเซิร์ฟเซิร์ฟของ เออก็ดีครับเซิร์ฟเวอร์ของใครผมก็ไม่ทราบแต่ว่า ทำมาโหดมาก นี่ครับว่ายน้ำก็จะเป็นแบบว่ายน้ำ ว้าว ก็ จะพามาดู โอเค อื่นครับ ทิ้งไว้หมด โอเค ดูตัวแรกกันก่อนเลย วัวอืม โอเควัว นี่คือแมงมุม ขี่ได้ครับขี่ได้ ใครสนใจก็ เออเดี๋ยวส่งลิงก์เว็บไปข้างล่างให้เอาไปโหลดเล่นกันมันๆ แล้วก็ นี่ เป็นไง ตัวอะไรก็ไม่รู้ แพะอ่าแพะนะ นี่ไก่ไก่ไก่ ปล่อยมันไปนี่หมาครับหมาขี่ได้ นี่ก็ปลาหมึก creeper ครับมีหลายสีเนี่ยมีหลายสี ทุกตัวก็จะเปลี่ยนสีได้หมด creeper creeper ดูหน้าของ creeper กัน ไปปล่อยไป เก็บมันมา โอเคอันนี้ก็ตัวอะไรไม่รู้ ก็มีประมาณนี้ก็ทิ้งไปก่อน ทิ้งไปเลย ทิ้งไปเลยทิ้งไปเลย โอเคก็ ก็เดี๋ยวส่ง ถ้าใครอยากเล่นก็เดี๋ยวส่งลิงก์ไปให้เอาไปเล่นเงิน เซิร์ฟเขาก็โอเคครับโหดี ถึงตัวไหนวะน่าเป็นตัวนี้ตัวท้าย นี่ เป็นไงโอ้โหเป็นไงวะ วะได้ปะวะ อ๋อวาร์ปได้นะครับ นี่ครับวาร์ปได้ วุ๊บ วุ๊บ วาร์ปไปเลย โอเคก็เป็ดก็มีประมาณนี้ นี่โอ้มังกรครับ เป็นไง เออตัวนี้ก็ ตัวอะไรวะ อ๋อตัวส่งแอปเปิล แจกแอปเปิลแจกแอปเปิลแจกแอปเปิล อุ้ยลุงแจกแอปเปิลนะครับนี่ <laughs> ม้าของ โอ้ โดนยิงนะโดนยิงโดนยิง ก็ประมาณนี้นี่เอาออกไม่ได้ครับ โกเลม โอเค ตัวอะไรวะอ๋อจิงโจ้ ส่วนนี้ก็ นี่ครับไดโนเสาร์ ก็ เดี๋ยวขอจบเพียงเท่านี้ก็แล้วกันโอ้